สวัสดีครับผมอาจารย์บัญชาเซียนพระชั้นนำครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ปีพ.ศ. 2536 นะครับ องค์นี้มีความพิเศษยังไง องค์นี้เป็นพระสมเด็จหลังแบบนะครับผม พอเวลาเราดูด้านหน้าเนี่ยองค์พระจะเต็ม ใช่ไหมครับเพื่อนๆเหมือนองค์พระลอยออกมา แต่จริงๆแล้วมันคือการหักเหของแสงนะครับ นี่ครับ ถ้าเราดูอย่างนี้มันก็จะเป็นเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกหลังแบบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยครับหลังแบบ นี่คือด้านหลังนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2536 นะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์ให้กันครับอาจารย์บัญชาเซียนพระชั้นนำครับผม สวัสดีครับ